คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะสูตรวัดใจลาวค่ะเพื่อนๆมาดูผลกันก่อนนะคะผลหวยลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนาะ แปดเก้าเก้านะคะแล้วก็เก้าแปดนะคะ เก้าเก้าไม่เข้านะคะเก้าแปดก็ไม่เข้านะคะเพื่อนหลุดนะคะ หลุดค่ะต้องต้องขอโทษขออภัยนะคะเรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้เนาะ ห้าตัวนะคะห้าตัวเด่นค่ะเพื่อนๆเลขศูนย์นะคะ หนึ่ง สี่ ห้า แปดนะคะเพื่อนๆต้องจะจับวินเลขห้าตัวนะคะ จะได้อยู่สิบชุดนะคะเพื่อนๆสิบชุดวัดใจลาวนะคะตัวแรกนะคะเพื่อนศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะคะ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์แล้วก็ตัวสุดท้ายศูนย์ แปด แปด ศูนย์นะคะเพื่อนๆเนาะ มาดูตัวต่อไปนะคะ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะคะ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะคะมาดูต่อค่ะ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ แปด แปด สี่นะคะและตัวสุดท้ายเนาะห้า แปด แปด ห้านะคะเพื่อนๆต้องจะเน้นให้เพื่อนๆนะคะ สามตัวนะคะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปดนะคะ แล้วก็สี่ แปดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่นะคะที่ต้องเน้นให้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้องขออวยพรนะคะให้ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมีความสุขความเพลิดเพลินเนาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะจับเลขไหนไปเสี่ยงโชคนะคะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคดีจงเป็นของเรานะคะทุกๆวันค่ะเพื่อนๆต้อมพารวยนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย